ผมต้องตำหนิท่านรัฐมนตรีทั้งหลาย วันไหนพฤหัสไหนท่านนายกมาท่านมากันหมด สภาแห่งนี้ จนพวกผมแทบไม่มีที่ที่เดินอ่ะ พอวันไหนนายกไม่มาท่านก็ไม่มา แต่ถ้าท่านไม่ให้เกียรติ พวกนิติบัญญัติของเราที่ในสภาแห่งนี้ เวลาท่านถูกอภิปรายไม่วางใจอย่ามาขอมือพวกผมนะ
ตกลงอยากทำงานไหมครับลาออกไปไหมครับผมหารือวิปรัฐบาลตรงนี้เลยว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีครับ
ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านปราณปรีนะครับได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านจักรพงษ์แสงมณีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน แต่เนื่องจากในวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านจักรพงษ์แสงมณีติดภารกิจไม่สามารถมาตอบกระทู้ถามได้จึงขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามออกไป
ผมในฐานะคนที่ทำงานมนุษยธรรมใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่สภาวะสงครามเป็นเวลา สิบสอง ปี กับเพื่อนพี่น้องของผมที่ทำงานทางด้านมนุษยธรรมที่อยู่ในภาวะสภาวะสงครามอีกรอบโลกเป็นหมื่นๆคน มีข้อกังขากับคำว่าพื้นที่มนุษยธรรมที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้บอกไว้ว่าเราจะเปิด ท่านไม่สามารถที่จะมาตอบกระทู้ของผมได้ ท่านไม่สามารถที่จะรู้ด้วยว่าหลักการมนุษยธรรมคืออะไร
กระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้มีหนังสือแจ้งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสง ติดราชการที่จังหวัดกาญจนบุรีจึงขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามเรื่องนี้ออกไปก่อนตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งห้าหนึ่งครับหากท่านจิรัฏฐ์ทองสุวรรณยังคงประสงค์จะตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาอยู่ให้เสนอใหม่เพื่อพิจารณาในคราวต่อไปตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งห้าเก้าครับ
เมื่อวานเนี้ยตอนเย็นๆเนี่ยยังคุยกันอยู่เลยว่าท่านจะมาตอบกระทู้เพราะเป็นเรื่องเรื่องกู้เรือสุโขทัยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ และท่านเองก็มาสภาทั้งวันเลยท่านสุทิน แล้ววันนี้ก็เช้าผมเพิ่งมาทราบตอนเช้าว่าว่าจะไม่มาแล้ว แต่ท่านจุลพันธ์มา ก็ขอบคุณท่านจุลพันธ์ครับท่านรัฐมนตรีช่วยแทนท่านเพื่อนสสท่านชนกด้วยแล้วก็ประชาชนที่มีปัญหาเรื่องที่ดินด้วย ที่รัฐมนตรีที่รับผิดชอบมีความรับผิดชอบเพียงพอที่จะมาตอบกระทู้ในสภา
นี่คือการหนีกระทู้ครับ เลื่อนเนี่ยของกระทู้ทั่วไปเลื่อนบางทีติดภารกิจพอเข้าใจได้เพราะสุดท้ายท่านก็ต้องมาตอบอยู่ดี แต่อันนี้คือการหนีกระทู้ครับ ถ้าฝ่ายค้านอยากจะถาม ก็ต้องกินโควต้าของตัวเองไปเรื่อยๆครั้งหน้าถ้าเลื่อนอีกก็ต้องกินโควต้าของตัวเองเข้าไปอีก แล้วผมจะบอกว่ากระทู้สดทุกวันนี้นะครับวิปสองฝ่ายเนี่ยพยายามนะครับ พยายามทำให้ทุกอย่างมันราบรื่น ผมถามผมจะถามวิปรัฐบาลไปตั้งแต่วันอังคารครับว่ารัฐมนตรีท่านนี้สะดวกมาตอบกระทู้สดไหมถ้าไม่สะดวกผมหลีกให้ครับรอสัปดาห์หน้าก็ได้ ลองหาลองหาประเด็นอื่นเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีมาตอบและสภาจะไม่เสียโอกาส นี่เมื่อวานบอกจะมา ตื่นเช้ามาบอกไม่มาแล้ว บางท่านตื่นเช้ามาเหมือนเพิ่งนึกได้ว่ามีบินครับเมื่อวานบอกจะมาวันนี้บอกอ๋อมีบิน เพิ่งซื้อตั๋วเมื่อกี้เหรอครับ ตกลงมันจะทำงานกันยังไงครับเนี่ย ท่านรัฐมนตรีที่ขยันมาก็มาอยู่นั่นนะครับ คนที่ไม่มาก็ยังไงก็ไม่มาครับผมก็สงสารท่านรัฐมนตรีสี่ห้าท่านเนี่ยถามยังไงท่านก็มาที่เหลือเนี่ยถามยังไงก็ไม่มา บางคนวันพุธกลางคืนบอกว่ามาพฤหัสเช้าบอกไม่มา ตกลงอยากทำงานไหมครับลาออกไปไหมครับ ผมหารือวิปรัฐบาลตรงนี้เลยว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีครับผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมให้ความร่วมมือมาตลอดเพื่อให้สภามันราบรื่นครับขอบคุณท่านประธานครับ
แต่วันนี้เป็นที่ทราบได้ว่าท่านนายกอยู่ต่างจังหวัดไปสองสามวันที่ภาคใต้ ก็ไปทำภารกิจแต่รัฐมนตรีทั้งหลายนะครับ ได้รับมอบว่าการมอบรัฐมนตรีช่วยก็ไม่มา เรื่องนี้มันมันไม่ได้นะครับ ท่านประธานผมต้องตำหนิท่านรัฐมนตรีทั้งหลาย เพราะเวลานั้นวันไหนพฤหัสไหนท่านนายกมาท่านมากันหมดสภาแห่งนี้ จนพวกผมแทบไม่มีที่ที่เดินอ่ะ พอวันไหนนายกไม่มาท่านก็ไม่มา ท่านเป็นรัฐมนตรีนะครับผมไม่ได้เข้าข้างนะท่าน รัฐมนตรีทั้งหลาย ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลครับในฐานะเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเหมือนกับฝ่ายค้าน ช่องทางที่เราจะนำเสนอปัญหาเร่งด่วนจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เราไม่สามารถไปแทรกแซงหน่วยราชการได้ทั้งหมด เพราะจะติด ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของรัฐธรรมนูญอีก การช่องทางสภาเนี่ยครับเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่ท่าน รัฐมนตรีทั้งหลายเสนาบดีทั้งหลายจะต้องมาตอบ เราก็ขอแค่เช้าวันพฤหัสสองสามชั่วโมงท่านให้โอกาสสภาบ้าง ท่านเป็นฝ่ายบริหารพวกผมเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ถ้าท่านไม่ให้เกียรติ พวกนิติบัญญัติของเราที่ในสภาแห่งนี้ เวลาท่านถูกอภิปรายไม่วางใจอย่ามาขอมือพวกผมนะ แจ้งไปยังท่านนายกได้กรุณาเตือนรัฐมนตรีด้วยครับ ส่วนรัฐมนตรีอื่นๆที่ต้องมาตอบกระทู้ ทั่วไปเขาก็ส่งเรื่องให้ทั้งสองอาทิตย์แล้ว ท่านก็ต้องเตรียมตัวมาตอบอย่าเลยครับ วันพฤหัสตอนเช้ากราบเรียนท่านรัฐมนตรีทั้งหลายฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่านอย่า ไปภารกิจอื่นเลยท่านสามารถสั่งได้ครับให้มันเลื่อนจากเช้าวันพฤหัสได้ไหม แต่ถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้ก็ถือว่า มันทำงานร่วมกันลำบากนะครับเราเป็นวิปไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาลก็ปรารถนาดี อันไหนที่มีข้อคับข้องใจเรื่องไหนที่มันเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนก็อยากให้รัฐมนตรีมาตอบและถ่ายทอด สดออกไปให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็ก็ถือว่าเป็นปัญหาแล้วครับในการทำงานก็เตือนไปยังรัฐมนตรีนะครับ ก็อีกไม่กี่เดือนนะท่านก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะครับถ้าทำงานลำบากไม่มีเวลาพวกผมก็ ไม่ไม่สบายใจในเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ ผมผมทำงานในสภาแห่งนี้ข้าราชการ ไม่ได้สร้างภาพอะไรนะ ต้องต้องกราบเรียนเลยว่าผมพูดจริงแล้วเรื่องนี้ก็น่าจะสื่อไปทั่วประเทศถึงรัฐมนตรีทุกคน เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าถ้ารัฐมนตรีไหนไม่มา ตอบกระทู้ทางกระทู้สดทั่วไปและกระทู้ทั่วไปเนี่ยไม่มาตอบกันมันก็ต้องมีปัญหาในการทำงานต่อกัน เพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติกันนะครับวันนี้ผมเตือนไปยังฝ่ายบริหาร ซึ่งเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยต้องการให้ให้มาตอบ จริงๆไม่มีสร้างภาพครับผมคำไหนคำนั้นเคยนั่งในตำแหน่งที่ท่านประธานนั่งครับ ผมได้รับตำแหน่ง ดาวสภาในขณะที่ทำหน้าที่ผมตรงไปตรงมาไม่มีเข้าข้างใครครับต้องกราบเรียนท่านให้เข้าใจตรงกันนะครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านนิพนธ์ครับขอเป็นท่านสุดท้ายแล้วนะครับในประเด็นเรื่องนี้ครับเชิญท่านนิพนธ์ครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพผมนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยจังหวัดบึงกาฬเขตสามครับ วันนี้ ผมเห็นว่าบรรยากาศดีมากครับ ทั้งประธานวิปฝ่ายค้านและรัฐบาล ในฐานะที่เราเป็นผู้แทน ของพี่น้องปวงชนชาวไทย ในฐานะที่เรารับปัญหาต่างๆจากพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็คงจะเหมือนกัน ดังนั้นบรรยากาศวันนี้ผมขอชื่นชมทั้งสองสองท่านนะครับ ทั้งวิปประธานวิปฝ่ายรัฐบาลประธานวิปฝ่ายค้าน
กระทู้ถามทั่วไปครับแล้วผมแจ้งล่วงหน้าเลยครับกระทู้ถามทั่วไปเลื่อนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผู้ เสนอกระทู้ก็คงอยากจะพูดอะไรบ้างนะครับแต่ขอคนละสั้นๆนะครับเพราะว่ายังไงกระทู้ของท่านก็ยังไม่ได้ตกนะครับก็ยังอยู่ในระเบียบวาระครับ
ยังไงก็ผมฝาก ทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับฝากพี่น้องประชาชนถ้ามีโอกาสพบเห็นบุคคลในท่านนี้ในภาพนี้นะครับท่านนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์หายหน้าหายตาไปนานแล้วครับยังไงก็รบกวนนะครับสื่อมวลชนช่วยกันติดตามฝากตามหาคนหายรัฐมนตรีหายด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ได้ช่วยสื่อสารต่อหลังจากนี้ขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสในการตามหาคนหายของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ